มาจากไหนวะ ไปดูก่อนไปดูก่อน เฮ้ยว่าไปนี่มันเนื้อวัวนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนี่หว่าลูกน้องทุกคนดูดิ เฮ้ยมาจากไหนวะบ่นอะไรก็ได้กินเลยเหรอเฮ้ยงงว่ะ โอเคเราเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมแล้วก็เตรียมเครื่องเคียง พริกกะเพราทุกคน โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามก่อนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาปิก้านะทุกคนนะโอเคนะครับผมมีน้องๆขอเข้ามานะครับพี่ก้อนกะเพราเนื้อไข่ดาวทำแล้วกินให้ดูหน่อยโอเคนะครับผมวันนี้ก็พี่ก็จะมาจัดให้ตามคำขอนะทุกคนนะ เฮ้ยทุกคน มาจากไหนวะ ไปดูก่อนไปดูก่อน เฮ้ย ว่าไปนี่มันเนื้อวัวนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนี่หว่าลูกน้องทุกคนดูดิ เฮ้ยมาจากไหนวะ เฮ้ยงงว่ะ โอเคเราได้เนื้อเลยทุกคนนำเข้าจาก ออสเตรเลียเลยนะทุกคนดูนะครับผม โอเคนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเราไป เตรียมเครื่องปรุงนะครับผมแล้วก็เตรียมเครื่องเคียงนะครับผมที่จะผัด กะเพราเนื้อออสเตรเลียนะครับทุกคนโอเคไป let's go ไม่เป็นการเสียเวลาไป โอเคครับผมก็เราก็มาเตรียมเครื่องเคียงเรียบร้อยนะครับทุกคนมีพริกชี้ฟ้านะครับผม มีพริกขี้หนูเขียวนะครับผมแล้วก็ พริกแดงจินดานะทุกคนนะแล้วก็ใบกะเพรานะที่ขาดไม่ได้ แล้วก็มีกระเทียมนี่นะครับกระเทียมทุกคน1 2 3 4 5อย่างนะทุกคนการที่จะผัดกะเพราให้อร่อยต้องมี5อย่างนะครับผม ปกติก็จะมีแค่พริกแดงจินดาใช่ไหมแล้วก็กระเทียมใช่ไหมตามบ้านๆเราผัดใช่ไหมแต่ว่าพี่กรณ์จะมาแนะนำให้ใส่พริกขี้หนูเขียวนะทุกคนเพื่อความหอมแล้วก็ความเผ็ดที่มันละมุนอร่อยจริง ไปลองทำกันดูนะทุกคนโอเคไม่การเสียเวลานะทุกคนปอกกระเทียมกันเลย โอเคเรามาปอกกระเทียมกันเลยทุกคน
สุดจัดประหลัดบอก งามหลายโปรไฟล์ดอกว่าเห็นแล้วอยากคิดอยากหยอกอยากบอกอยากบอกปักจองของใจงามคักงามโพดงามเหลือจนไอลงเสือในรูปโปรไฟล์สุดจัดคนนี้จัดไปแอดไปชอบ บอกซื้อถ้าพี่ชอบเลยนัดเบิ่งหนังจักรอบเจ้าตอบเจ้าตอบว่าโอเคได้พอนานกันอีหลีคือเป็นผู้จังสีนี่เธอใคร
อ๋อ น้องเองทักจึงกรอบไหนคะอากรอบไหนอากรอบไหนพี่รอนานไหมน้องเพิ่งมาเจอ
หากพวกเออคือตัวกันคักพี่น้อหล่อแต่งโตมาบักรอเมารถสามล้อตัวติดมาเจอหากพวกคนในรูปงามจนตะลึงโตแท้นาใครปะอึงปะอึงอึงไอขาดบ่ถึงมันบอกคือรูปโปรไฟ
ย สังคมยุคนี้ ให้ยา
โอเคครับผมเราก็เตรียมเครื่องเคียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะมีนี่แหละที่ตามบอกไปนะครับผมพริกจินดาแดงนะครับผมพริกขี้หนูเขียวนะครับผมแล้วก็กระเทียมกลีบใหญ่ปอกเปลือกออกนะทุกคนนะแล้วก็ใบกะเพรานะครับผมแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเฉียงนะทุกคนนะโอเคนะครับผมก็เราก็เตรียมเครื่องเคียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะไปตั้งกระทะผัดกันเลยนะทุกคนนะ ลืมบอกว่าที่มันตกลงมาเนี่ยเป็น เนื้อวัวนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะทุกคนนะจะเป็นหั่นเต๋านะทุกคนโอ้โหมันจะอร่อยขนาดไหนครับทุกคนเป็นเนื้อแล้วก็หั่นเต๋าแล้วก็แบบเวลากินมันน่าจะละมุนน่าดูนะครับทุกคนโอเคเรามีการเสียเวลาเราต้องปั่นก่อนนะทุกคนต้องปั่นครับผมต้องปั่นก่อนนะ โอเคนะครับผมไป let's go โอเคครับผมเราก็มาเปิดไฟกันเลยนะครับผม รอให้กระทะมันร้อนก่อนนะทุกคนค่อยใส่น้ำมันนะครับผม
Okay.
เสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรเข้ากล้องก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนทนฟังไปก่อนนะครับผมไม่ได้เสียบไมค์ทุกคนเพราะว่ามันหน้าเตามันร้อนนะครับทุกคนเพราะว่า ถ่ายตอน6 โมงเย็นนะครับผมขอโทษด้วยนะครับโอเคร้อนแล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับทุกคน ตามด้วยพริกกะเพราทุกคน ที่เราเตรียมไว้ โอ้โหดูพริกดิ สุดๆอะ เนื้อลงไปครับทุกคนเป็นลูกเต๋าเลยนะ จะผัดเป็นลูกเต๋าเลย ใส่น้ำไปนะทุกคน
Oh my God!
แล้วก็มาปรุงนะทุกคนนะ ซอสนัว หมดแล้วนะครับผมซอสนัวก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับทุกคน ผงนัวนิดนึง ก็ รสดีทุกคน โอเค ใบกะเพรากับพริกชี้ฟ้าลงพร้อมกันนะทุกคน โห จะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะทุกคนเพราะว่ากะเพราเนื้อมันสีมันได้อยู่แล้วเนาะ ก็เลยไม่อยากใส่นะครับผมโอเค let's go เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับผมโอเค เราก็ใส่จานกันเลยนะครับผม let's go โอเคนะครับผมก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วทุกคนดูดิ Oh my โอ้กะเพราเนื้อแบบลูกเต๋าทุกคนมีไข่ดาวนะทุกคน มาลองชิมกัน อร่อยอ่ะนุ่ม อร่อยทุกคน กะเพราเนื้ออร่อยมาก เพราะว่า มันเป็นลูกเต๋านะทุกคนแบบเวลาผัดไปแบบมันไม่ได้เข้าไปในเนื้อลึก แล้วข้างในมันนุ่มๆอ่ะ ก็อร่อยอ่ะดูไข่ดาวเลย อร่อย อร่อยมาก ใครดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดติดตามช่องนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมช่องปาปริก้านะทุกคนนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนนะฝากด้วยนะครับผม ถ้าเสียงดังก็ขออภัยนะทุกคนนะเพราะว่าไม่ได้เสียบไมค์นะทุกคนเสียงแมงจี้ซอนหรือแมงอะไรก็ไม่รู้เสียงดังมาก ทนดูนะทุกคนนะ อร่อยมากใบกะเพรา อุ้ย ละมุน ใครที่อยากเอาสูตรพี่ไปใช้นะรับรองว่าอร่อยมากเอาไปใช้กันได้นะทุกคนนะอร่อยจริง ต้องเอากระเทียม กลีบใหญ่นะทุกคนปอกเปลือกด้วยนะครับผมแล้วแต่นะครับผมว่าใครอยากปอกเปลือกไม่ปอกเปลือกก็ได้นะทุกคนนะแต่แนะนำให้ปอกเปลือก พริกขี้หนูก็ต้องเป็นพริกขี้หนู เขียวนะทุกคนนะพริกขี้หนูเขียว แล้วก็พริกจินดาแดงพริกแดงบ้านเราเนี่ยแหละ ปั่นรวมกัน3อย่างนะทุกคนนะ3อย่างรับรองว่าแซ่บ ปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะใช้เป็นซอสนัวนะทุกคนซอสนัวสำหรับพี่ปรุงขึ้นมาเองนะทุกคนคิดค้นขึ้นมาเอง แต่ถ้าปรุงตามทั่วไปก็จะมี น้ำตาลชูรสนะครับผมรสดีขาดไม่ได้นะทุกคนต้องใส่รสดีด้วยเพื่อความนัวนะครับผมรสดีแล้วก็น้ำมันหอยนะทุกคนนะ ประมาณนี้นะทุกคน ซีอิ๊วขาวนะครับผม น้ำปลามันจะทำให้แบบเค็มเค็มแบบเค็มแบบ เค็มโดดนะทุกคนแต่ซีอิ๊วขาวอ่ะมันจะด้วยความเค็มและละมุนมากกว่านะทุกคนแนะนำให้เป็นซีอิ๊วขาวโชหวัง เขาไม่ได้จ่ายนะทุกคนแต่ว่าแนะนำเพื่อทำอาหารอร่อย อร่อย พี่น้องว่ะ โอ้อร่อยอ่ะโอเคนะครับทุกคนกินพอหอมปากหอมคอนะอิ่มแล้วนะครับผม ถามว่ากินได้เยอะกว่านี้ไหมได้นะทุกคนแต่ว่ามันแน่นนะทุกคนนะ ก่อนหน้านี้ก็กินขนมมาก่อนแล้วนะทุกคนนะอยากมาทำแล้วก็ทำให้ทุกคนดูว่า รสชาติของเนื้อแบบเป็นลูกเต๋าแบบนี้มันอร่อยไหมมันแบบแข็งไหมแล้วข้างในมันนุ่มไหมสรุปแล้วก็คือข้างในนุ่มนะทุกคนข้างนอกแบบ ถามว่าติดเหนียวนิดนึงนะทุกคนไม่เหนียวมากนะทุกคนนะ ก็ข้างในนุ่มมากนะทุกคนนะโอเคนะครับผมก็ถือว่าผ่านนะครับผมเมนูนี้นะครับผม ก็อยากกินพอดีครับผมก็เลยอยากลองดูนะครับผมไม่รู้ว่าอะไรตกลงมาก็เลยทำมานะครับผมเป็น เนื้อออสเตรเลียนะครับผมเป็น เนื้อหั่นเต๋านะทุกคนนะเป็นลูกเต๋าเนาะก็อร่อย ให้ 10 เต็ม 9 เพราะว่าอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งแบบติดเหนียวนิดนึงนะทุกคนนะ นอกนั้นคือแบบครบถ้วนนะทุกคนนะ โอเค ทุกคนที่ดูจบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องปาปริก้าด้วยนะครับทุกคน ก็ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะ ถ้าทุกคนอยากให้พี่กรณ์ทำคลิปแนวไหนนะครับผมทำคลิปแบบไหนทดลองกินอะไรทำอะไรให้ดูแล้วก็ยังไงก็ คอมเมนต์ได้นะครับทุกคนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะสวัสดีขอบคุณครับ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไป